กราบนมัสการขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ
อืมเจริญสุขเจริญพร เจริญสุขสวัสดี อืม เจริญสุขสวัสดี พูดกับญาติกับโยมทักทายญาติโยมไปก่อนจะพูดอะไรก็พูดไป หัดพูดฝึกพูดไว้อืมเป็นการสนทนา เรียกว่าปฏิสันถาน ทักทาย พูดให้กำลังใจพูดอะไรก็พูด กับญาติกับโยมไปก่อน เด้อพูดไปเลย อืมมีอะไรก็พูด ไป
วันนี้มะลิก็มีโอกาสมาที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ เพื่อขอความเมตตา ให้กำลังใจญาติธรรมนะคะ
อืม
แล้วก็จะได้ขอโอกาสปู่เมตตาเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ
อืม
สำหรับโชคลาภแล้วแต่ปู่จะเมตตานะคะ
อืม
เพื่อนำไปเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังนะคะ วันนี้มะลิก็จะพาท่านผู้ชม มากราบนมัสการนะคะ ขอความเมตตาปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มารับพรนะคะ ดีใจที่ได้รับพรนะคะ ก็มาตามคำขอของท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมบอกว่าอยากจะให้มะลิเน้นถ่ายปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ หากว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับโชคลาภ ก็แล้วแต่ปู่จะเมตตาพิจารณานะคะ แต่ว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังนั้นนะคะ ได้รับศีลรับพรแล้วล้วนแต่เป็นสิริเป็นมงคลนะคะ วันนี้มะลิก็มีโอกาสมาตอนค่ำนะคะ หลังจากที่เลิกงานนะคะ เลิกภาระหน้าที่นะคะ ก็ มาทำหน้าที่ต่อนะคะ ก็คือหน้าที่เป็นสื่อกลางสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เป็นสื่อกลางนะคะ เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ หากว่าผิดพลาดประการใดในการทำคลิปนะคะ ในการลงคลิป มะลิก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้รับศีลได้รับพรกับปู่ท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ นอกเหนือจากนั้น ตามที่ปู่ท่านเคยบอกว่าโชคลาภเป็นผลพลอยได้นะคะท่านผู้ชม แต่สิ่งที่ได้ตลอดไม่ขาดสายก็คือ ขวัญกำลังใจจากปู่นะคะ ที่ปู่ได้เมตตานะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ ทางช่องมะลิ CHANNEL นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
มีอะไรอีกวะ หืม
ก็ขอโอกาสปู่เมตตาเจ้าค่ะ เมตตาตามอัธยาศัยเจ้าค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ยี่สิบแปดมิถุนายนหกสี่เจ้าค่ะปู่
อืมเดือนนี้มีกี่วัน
เดือนนี้มีสามสิบวันเจ้าค่ะ
อืม โอ้วันนี้อากาศร้อนมากนะ สงสัยฝนจะตก ถ้าฝนตกมากไฟก็ดับเลย วันนี้ ฝนตกมากไฟก็ดับ จะพูดอะไรจะปรารภอะไรก็ต้องด้วยความเร็วสูงก็ต้องขออภัยท่านทั้งหลายวันนี้ สำหรับโชคลาภก็พยายามติดตามเอาไว้ พยายามติดตาม เน้นที่ลายทรงลายเส้นนั่นแหละ แต่เกินไปก่อนหน้านั้นก็พิจารณาไปก่อน อืม ลายเส้นสมมุติถ้ามีถ้าก็ถือว่าเป็นการ <coughs> เป็นการสรุป เป็นการสรุปก็ว่าได้ ก็มีญาติโยมถามเข้ามา ถามเข้ามาในช่อง ที่มาถ่ายทำวันนี้แหละ ญาติโยมนำจตุปัจจัย มาถวาย ก็เลยสอบถามเข้ามาพอดีญาติโยมที่มาถ่ายทำไลฟ์สด สงสัยจะดูปริศนาก่อนหน้านั้น นี่ยังไม่ได้ลงในช่องนี้เลย มีความสงสัยว่าที่อาตมาให้ ปริศนาโชคลาภไป ปริศนาโชคลาภ ที่อาตมาบอกว่ากล้วยนะ อืม เอากล้วยไปก่อนเด้อเอากล้วยไปก่อนเด้อนั่นนะ อืม ปริศนาโชคลาภ โชคลาภวันที่หนึ่งเดือน
กรกฎาคมเจ้าค่ะ
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีญาติโยมถามว่ากล้วยนะ อาตมาให้ปริศนากล้วยไปใช่ไหมกล้วยกล้วยนะ ญาติโยมถามเข้ามาว่ากล้วยมีกี่หวีว่าว่าว่างั้น ไม่ใช่ว่ามีกี่หวีมีกี่ลูกดอกท่านทั้งหลาย กล้วยหวีเข้าใจไหม กล้วยหวี นี่ คือปริศนา อืมกล้วยหวีนะกล้วยกล้วยหวีน่ะนะ อืมก็มีแค่นั้นแหละ กล้วยหวี อืม นี่ก็คือปริศนา วัดสว่างธรรมบันดาล ขอให้ท่านทั้งหลายได้ พิจารณา อืมเป็นแนวทาง อย่างมีสติ ขออภัยถ้าพูดไม่ชัดเจน อืม พวกเด็กวัดมันมานอนวัดทำไมมันเสียงดังจังวะ ไปบอกมันนะไป ไปบอกเล่นอยู่นี่ก็ได้ เล่นอยู่นี่ก็ได้ จะไปบอกมันนะไป วัดนี้ต้องการความสงบ วัดเป็นสถานที่สงบ ทั้งภายนอกภายใน ภายนอกก็คือสำรวมกาย การไปการมา ภายในก็คือสำรวมจิต สำรวมจิตสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ
เสียงดัง
บางทีพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ท่านกำลังสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนานั้น เสียงดังๆก็จะส่งเสียงรบกวนท่านนั้นก็จะเป็นบาปเป็นกรรม ถ้ากลัวบาปกลัวกรรมอย่าทำชั่วจะหมองมัวมนไม่ไปเมืองผี จงเลือกทำแต่กรรมที่ดีๆจะได้มีความสุขพ้นทุกข์ภัย วันนี้เด็กวัดมานอนวัดหรือมั้งเนาะ
แม่นครับ
ใช่ไหม
ครับ
อืม พอดีโรงเรียนปิดเนาะบางโรงเรียนเนาะ
แม่นครับ
ช่วงโควิดโรงเรียนปิดบางโรงเรียนเด้ ไม่ใช่ว่าหยุดตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก็หยุดโรงเรียน แต่ว่าก็เป็นธรรมดาของเด็กวัด ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ดอก วันเสาร์วันอาทิตย์บางวันวันเสาร์อาทิตย์เขาก็มานอนวัด วันธรรมดาก็มาถ้าว่างๆ อืม แต่ว่านานๆทีเนาะค่อยจะมาใช่ไหม
แม่นครับ
อืม แต่ก่อนก็มีเด็กวัดนอนประจำทุกวัน แต่ตอนนี้ไม่ประจำแล้วแล้วแต่ อืม โอกาสเขา อืม ทุกวันนี้จะหาเด็กเข้าวัดก็ยาก แม้แต่ผู้ใหญ่ยังไม่เข้าเลย อืม ส่วนมากคนเข้าวัดเวลามีทุกข์นะ อืม เวลาเป็นทุกข์ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลไม่รับแล้วก็มาหาพระแล้ว เฮ็ดน้ำมนต์ให้ข้าหน่อยแน่ ข้าหน่อยเจ็บท้องข้าหน่อยปวดหัว เงียคู่เอ้ยเบิ่งให้ข้าหน่อยแน่ลูกเป็นหยังคือบอกบ่ฟังแท้ เพิ่นก็สิมาจมสู่เฮาฟังดอกบัด เงียคู่เอ้ยเบิ่งให้ข้าหน่อยแน่ผัวข้าหน่อยเป็นหยังคือป่า มันคือหนี เบิ่งให้ข้าหน่อยแน่เมียข้าหน่อยไปทางไหนคือบ่กลับมาจักเทื่อ เวลามีทุกข์ก็คิดถึงพระแล้ว อืมยามอยู่ดีทำทีดูถูกพระ ยามมรณะก็ไม่พ้นพระอยู่ดีๆแหละ อืม ถ้ามีทุกข์เนี่ยเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมเด้ความทุกข์นี่สอนเราเด้ สอนไม่ให้ประมาทในการดำเนินชีวิต ความทุกข์นี่สอนทุกอย่างเลยความทุกข์เป็นยาวิเศษความทุกข์เป็นของดี นั่นเนี่ย <coughs> แต่ก่อนมีเด็กวัดมานอนหลายคน ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าเขาใหญ่แล้ว เข้าโรงเรียนมแล้ว สำหรับอาตมานี่เข้าวัดตั้งแต่ตัวน้อยๆเลย สวดมนต์สวดพรสวดมนต์ทำวัดได้ตั้งแต่เป็นเด็กเด้อ เขียนยงเขียนยันหมดนี่ เป็นคนชอบทางนี้ ออกบวชตั้งแต่เป็นสามเณรตัวน้อยๆดิ อาตมานี่บวชตั้งแต่ เป็นสามเณร ก่อนที่จะได้บวชก็หลายเดือนพอสมควรเด้ ไม่ได้บวชง่ายเหมือนทุกวันนี้ ต้องอยู่วัดหลายเดือน จนกว่าจะสวดคลองนาคสวดอะไรได้ เป็นเด็กวัดก็ต้องอุปถัมภ์อุปถากครูบาอาจารย์ นอนดึกลุกเช้าตื่นตั้งแต่ตีสี่ทุกวัน สมัยเป็นเด็กวัด เป็นสามเณรก็อุปถัมภ์อุปถากพระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรรูปเดียว พระเยอะๆนะสมัยก่อน เราก็ได้บุญ อานิสงส์ ผลบุญ ครูบาอาจารย์ใหญ่ๆก็อธิษฐานให้ ให้พรหน่อยเอ้ยว่าท่านให้เจ้าเจริญในศีลในธรรมเด้อว่าท่าน แต่ก่อนอาตมาเป็นเณรหน่อยเอ้ยว่าท่านให้ได้เป็นคู่เป็นบาเด้อว่าท่าน เพิ่นให้ศีลให้พรให้ธรรม เราก็มีกำลังใจ บวชเป็นสามเณรเราก็ยัดพระเราด้วยบัดนี้ ยัดพระก็คือว่า บวชจากสามเณรแล้วก็ต่อใส่พระเลยเรียกว่ายัดพระ โดยที่ไม่ได้สึกก่อน บวชพระต่อเลยบวชพระ ต่อเลยจนเท่าปัจจุบันทุกวันนี้แหละ วันนี้ก็มีปริศนาเด้อ กล้วยหวีนี่กล้วยหวีนี่ ไม่ได้ว่ากี่ลูกกี่ลูกดอกกล้วยหวีนี่ กล้วยหวีกล้วยหวีกล้วยหวีเด้อปริศนา ย้ำให้ เคี้ยวหมากคำใหญ่วันนี้เสียงชัดเจนไหมเนาะ กล้วยหวีกล้วยหวีกล้วยหวี อืม เอาอย่างไงก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายภัย มั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยลาภผลพูนทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลนอกในซ้ายขวาบนล่างจิตใจกายสังขาร เป็นดีเป็นเลิศประเสริฐเป็นศรีสิริสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเด้อสวัสดี